cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino เซนเซอร์ตรวจจับโลหะ L J หนึ่ง แปด A สาม แปด Z B Y นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino I D E ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino I D E ขึ้นมาแล้ว ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino เซนเซอร์ตรวจจับโลหะระยะ แปดมิลลิเมตร L J หนึ่ง แปด A สาม แปด Z B Y นะครับ จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับจนถึงข้อที่สามผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino I D E เมื่อทำการนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino I D E แล้ว ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่อกับบอร์ดนะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่อยู่ด้านบน จากนั้นเลือกไปที่เมนูพอร์ตและเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ดนะครับ จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino U N O R สาม ที่เลือกเป็น Arduino U N O นะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดได้เลยโดยเข้ามาที่แถบเมนูสเกลด้านบน จากนั้นเลือกไปที่เมนูอัปโหลด เมื่อไปกดไปที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีหน้าต่างการบันทึกโค้ดปรากฏขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบน หรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่อยู่ด้านบนและเลือกไปที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกมาที่รูปแว่นขยายที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ และเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลเสร็จแล้ว จะมีข้อความปรากฏขึ้นมา ในที่นี้จะเห็นได้ว่าจะเป็นข้อความไม่พบโลหะนะครับ นั่นก็คือตัวเซ็นเซอร์ยังอ่านตรวจไม่พบโลหะที่อยู่ด้านหน้านะครับ ในบริเวณระยะ แปดมิลลิเมตรนะครับ ต่อมาทางเราจะทดสอบนะครับด้วยการใช้ไขควงไปวางไว้ที่บริเวณหน้าเซ็นเซอร์นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าเมื่อนำโลหะไปวางไว้ที่หน้าเซ็นเซอร์ในระยะ แปดมิลลิเมตร แล้ว จะมีเสียง buzzer ติดดังขึ้นและข้อความที่ปรากฏขึ้นมาในหน้าจอ Serial Monitor จะเปลี่ยนเป็นตรวจพบโลหะนั่นเอง เดี๋ยวมาลองดูกันอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ไซเบอร์ไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ